สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับ วันนี้ MotoGP สนามเลอม็องเซอร์กิตเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับในรอบ Fp หนึ่ง ซึ่งเสร็จสิ้นไปในช่วงเวลายังไม่ถึงชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็เต็มไปด้วยความชุลมุนวุ่นวายนะครับก่อนที่จะลงสนามเพราะว่าฝนตกมาฮะ ตามคาดเลยไหมตามคาดนะฮะมันจะมีรอบ Fp สอง อยู่อีกอรอบประมาณสักสองทุ่มนะครับจะเสร็จจะเสร็จประมาณสองทุ่ม ก็คือเริ่มต้นประมาณหนึ่งทุ่มสิบนาทีฮะ ดังนั้นกว่าที่ผมจะมาวิเคราะห์กว่าที่จะทำคลิปทำอะไรเสร็จกว่าที่จะมาเจอกับเพื่อนๆในรอบที่สองอีกก็น่าจะประมาณสี่ทุ่ม อย่างน้อยๆนะครับสี่ทุ่มเป็นต้นไป ถ้าจะพูดตอนนั้นมันก็คงจะยาวนานเกินไปนะครับก็เลยเอามาเล่านะครับใน Fp หนึ่ง เนี่ยในช่วงตอนนี้ก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับ การซ้อมที่เกิดขึ้นทุกคนก็เอายางฝนลงไปหมดนะฮะเพราะว่าสนามก่อนหน้านั้นเป็นโมโตสามนะครับโมโตทรีลงสนามไปคือฝนมันตกลงมาก่อน แต่พอพอพอมาถึง MotoGP ปุ๊บเนี่ย มันก็ยังมีบางส่วนที่มันยังยังยังไม่แห้งสนิทครับเราเรียกว่าเป็นกึ่งเปียกกึ่งแห้ง ทุกคนก็เลยเอายางฝนเดี๋ยวทำความเข้าใจเรื่องยางฝนกับยางสลิกก่อนมันตรงกันข้ามนะ คือยางสลิกมันจะไม่มีดอกยางครับหรือเราที่เรียกว่าภาษาชาวบ้านหน่อยยางหัวโล้นอ่ะ นั่นก็คือยางสลิกที่ใช้กับสนามแห้งๆนะ แต่ถ้าเป็นยางฝนเนี่ยมันจะคล้ายๆลักษณะเหมือน เหมือนก้างปลาครับมันจะเป็นร่องแบบว่าไว้คอยรีดน้ำอ่านะฮะทุกคนก็จะเอายางตรงนั้นไป แต่ พอวิ่งไปได้ประมาณสัก สิบนาทีสุดท้ายเนี่ย มันเริ่มแห้งขึ้นเยอะนะฮะประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเริ่มแห้ง ก็มีนักแข่งหลายๆคนนะครับที่เอายางสลิกลงไปกดเวลา แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยสิฮะเพราะว่าแจ็ค มิลเลอร์นะครับเอายางสลิกลงไปตรงนั้นเหมาะเจาะพอดีพอดีเป๊ะเลยนะฮะ ก็เลยทำให้แจ็ค มิลเลอร์กดเวลามาได้คนเดียวโดดๆเลยนะครับก็คือหนึ่งนาที สามสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นอกนั้นก็เป็นคนอื่นที่ตามมาเป็นซาโก้ตามมาสามสิบเก้าอ่อนๆนะครับอ่าแล้วก็ตามมาด้วยจอห์นเมียแล้วก็เดี๋ยวผมไล่เรียงอันดับก่อนแล้วกันนะครับว่ายี่สิบสองคนในวันนี้มีใครบ้างตารางนี้เลยฮะ ก็แจ็ค มิลเลอร์นะครับกดเวลามาได้หนึ่งนาที สามสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ ก็ตามมาด้วยโยฮันซาโก้จากพราแม็ก Ducati นะฮะ แล้วก็อันดับที่สามครับโจอันเมียของ Suzuki อันดับที่สี่พอสปาโกรหมายเลขสี่สิบสี่ของเรปโซ Honda อันดับที่ห้ามาร์คมาเกตหมายเลขเก้าสิบสามของเรปโซ Honda อันดับที่หกลอเรนโซซาวาดอริหมายเลขสามสิบสองของอาร์พิเรีย อันดับที่ เจ็ด เปกโก้ ฟรานเชสโก บัญญาย่าหมายเลข หกสิบสาม ของ Ducati อันดับที่ แปด มิเกล โอลิเวล่าหมายเลข แปดสิบแปด ของ เค ที เอ็ม Factory อันดับที่ เก้า อเล็กซ์ ลินส์หมายเลข สี่สิบสอง ของ Suzuki อันดับที่ สิบ อเล็กซิส เอสปากาโลหมายเลข สี่สิบเอ็ด ของ อาพิเรีย อันดับที่ สิบเอ็ด อเล็กซ์ มาเกสหมายเลข เจ็ดสิบสาม ของ แอล ซี อาร์ Honda อันดับที่ สิบสอง มาฟริก วินยาเลสหมายเลข สิบสอง ของ Yamaha Factory อันดับที่ สิบสาม ฟรังโก โมเบเดลี่หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ของ เอส อาร์ ที Yamaha อันดับที่ สิบสี่ วาเลนติโน รอสซี่หมายเลข สี่สิบหก ของ เอส อาร์ ที Yamaha อันดับที่ สิบห้า ทากากิ นาคากามิหมายเลข สามสิบ ของ แอล ซี อาร์ Honda อันดับที่ สิบหก ฟาบิโอ ควาตาราโรหมายเลข ยี่สิบ ของ Yamaha Factory อันดับที่ สิบเจ็ด อิเกเลโคนาหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ของ เค ที เอ็ม Tech ทรี อันดับที่ สิบแปด แบรดบินเดอร์หมายเลข สามสิบสาม ของ เค ที เอ็ม Factory อันดับที่ สิบเก้า ดานิโล เปตุชีหมายเลข เก้า ของ เค ที เอ็ม Tech ทรี อันดับที่ ยี่สิบ ลูก้า มารินีหมายเลข สิบ ของ Aventia Ducati อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ติโตราบัตหมายเลข ห้าสิบสาม ของ Pramac Ducati ติโตราบัตยังอยู่นะครับ ยังคงลงแทนนักแข่งที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ นั่นก็คือฮอเฮมาติน อันดับสุดท้ายครับ อีเนียบาสเตียนินีหมายเลข ยี่สิบสาม ของ Aventia Ducati นี่คือทั้งหมดนะครับ ยี่สิบสอง คันที่ลงสนามกันไป ก็เรียกว่า มีเหตุที่จะต้องพลาดพลั้งล้มเนี่ยอเล็กมาเกสมั้งครับที่ผมจำได้อเล็กมาเกสแล้วก็มีทั้งมีทั้งมาร์ควินยาเลสอีกคนหนึ่งนะครับ เอ๊ะท็อปกันเนี่ยผมก็งงตรงที่ว่ายังไม่ได้ลงสนามอะไรมากมายเลยนะฮะคือคือหลังจากไปเปลี่ยนเอายาง slick ลงไป <laughs> แป๊บเดียวนะครับวิ่งยังไม่ครบรอบเลยอาจจะออกมาจากทางยังไม่เข้าสนามแข่งเสียด้วยซ้ำนะครับลงมาแป๊บเดียวเนี่ยก็รถเหมือนจะถลายออกไปแล้วก็มีปัญหาก็ต้องดึงต้องเค้นกันอยู่พอสมควรนะฮะ นี่ก็คือเป็นอันดับที่มันเกิดขึ้นนะฮะทุกคนเราได้เห็นไหมครับว่าเทพยางฝนเนี่ยสำแดงเดชอีกแล้วหรือเปล่า <laughs> จะบอกว่าอย่างนั้นมันก็ไม่เชิงนะฮะคือเวลาที่ดีที่สุดที่แจ็คกดได้ก็คือมันเป็นเวลาที่มาจากยาง slick ครับ แต่พอเป็นยางฝนในตอนนั้นก็เรียกว่าเวลาค่อนข้างคู่คี่สูสีกันอยู่นะ ก็น่าเห็นใจนักแข่งนะครับเพราะว่าสนามเลอมองเซอร์กิตตรงนี้เนี่ยมันเป็นสนามที่เรียกว่าคดเคี้ยวนะฮะสนามที่ขับยากสนามหนึ่งด้วยล่ะ แล้วก็เราได้คุยกันไปเมื่อวานนี้แล้วใช่ไหมฮะว่า layout สนามมันเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย มันจะต้องมันอาจจะมีการลงเนินแล้วจะต้องเบรกนะครับจะต้องยกยกลึกเบรกหนักเนี่ย ดังนั้นการ setting เบรกนะฮะในแต่ละทีมเนี่ยจะต้องแบบว่าโฟกัสตรงนี้เน้นๆเยอะๆกันหน่อย รวมทั้งนักแข่งเองด้วยนะครับว่าจะขับเวลาจะเปิดคันเร่งออกหรือว่าจะเบาลึกเบาไม่ลึกอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องระวังจริงๆเพราะด้วยสภาพที่มันโค้งนะฮะโค้งมันมันมีโค้งหักศอกเนี่ยเยอะ แล้วก็หนักๆแบบนี้มาเจอฝนเข้าไปอีกนะฮะทุกคน ก็ยิ่งสร้างความเรียกว่าสร้างความยุ่งยากให้กับนักแข่งให้กับทีมช่างเข้าไปอีกนะฮะ สังเกตดูอาการของรถนะครับมันก็จะมีอยู่สองช่วงที่น่าสังเกตนะฮะก็คือในช่วงของโค้งที่สอง สาม สี่ครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโค้งต่อเนื่องคล้ายๆตัว S ก็มีนักแข่งหลายคนนะครับที่อาจจะสะดุดนิดนึง อาจจะไม่ได้ถึงขั้นหลุดไปนะครับแต่ ก็ต้องระวังจริงๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าถึงการแข่งขันจริงๆเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวกันหรือว่าอาจจะพลาดหลุดหรืออาจจะโดนเปิดช่องให้คนอื่นเขาแซงได้นะครับในใน sector แรก แล้วก็สุดทางตรงฮะ สุดทางตรงก่อนที่จะมาเจอโค้งแรกอันนี้รู้สึกว่าเห็นหลายๆคนก็รถเหมือนจะเหมือนจะดิ้นอยู่นะ นะฮะเหมือนจะดิ้นทั้งแฟบเองทั้งมาร์คมาเกตทั้ง Ducati โอ้ยหลายคันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยความที่มันยังไม่แห้งดีนะฮะพื้น track ยังไม่แห้งดีก็ต้องระวังกันด้วยตรงนี้ แต่คร่าวๆเนี่ยที่เข้าไปดูพยากรณ์อากาศเหมือน ในรอบบ่ายนะครับก็คือมันจะมี เอฟ พี สอง เนี่ยซึ่งตรงกับเวลาในบ้านเราประมาณหนึ่งทุ่มสิบนาทีอันนี้เราเราไปชมได้ทางช่อง Fox Sport นะฮะ Fox เอช ดี หนึ่ง นะครับหรือว่า Fox Sport เอช ดี นั่นแหละนะ อันนี้จากเอาง่ายๆว่าสามชั่วโมงจากนี้ไปเนี่ย พยากรณ์อากาศเหมือนฝน ฝนจะหายไป ถ้าอย่างนั้นถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะสามชั่วโมงเนี่ยผมว่าเจอแดด เจอแดดเข้าไปพื้น track น่าจะสมบูรณ์นะครับน่าจะอาจจะไม่เต็มร้อยนี่ก็อาจจะดีกว่านี้น่าจะเอายาง slick ลงไปกดได้ ดังนั้นเวลาในตอนนี้ที่แจ็ค มิลเลอร์กดมา หนึ่งสามแปดจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด หรือจะเป็น หนึ่งสามเก้า หนึ่งสี่ศูนย์ ขึ้นมาเนี่ยคือเวลามันค่อนข้างสวิงกันเยอะฮะ เพราะว่าบางคนก็เลือกที่จะไม่เอายาง slick ลงไปกดนะฮะก็คือเวลาเราอาจจะได้มองเห็นว่าเอ๊ะทำไมเวลาของอันดับหนึ่งถึงต่างกับอันดับสองร่วมๆวินาทีกว่า แล้วถ้าเอาอันดับหนึ่งเนี่ยไปเทียบกับอันดับที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกอย่างเงี้ย อันนี้ก็ห่างกันสองวิสามวิเลยทีเดียว นั่นก็เพราะว่า อาจจะอาจจะเชื่อเรื่องพยากรณ์อากาศอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือเขาอยู่ตรงนั้นก็อาจจะมองว่าอืมไม่ยังไม่ต้องเอาไปหรอกคือเก็บยางไว้ก่อน เก็บยาง slick ชุดนี้เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ใส่เต็มๆใน เอฟ พี สอง เป็นการวัดดวงฮะเป็นการต่อสู้กับเรื่องสภาวะอากาศ คือถ้าเกิดว่าไม่มีฝนจริงๆเนี่ย ผมเชื่อนะครับว่าผลผลของเวลาใน เอฟ พี หนึ่ง เนี่ยไม่น่าจะเป็นประโยชน์อะไรมากมาย นะฮะ อาจจะเป็นประโยชน์อยู่คนเดียวแจ็ค มิลเลอร์นะครับถ้าเกิดว่าฝนมานะ อ่าเพราะว่าสามสิบแปดนี่ก็ถือว่า ถือว่าโอเคอยู่ในในในระดับหนึ่งอยู่ ดังนั้น คนที่ไม่ได้เอามาเนี่ยผมคิดแทนเขาไงฮะว่าโอเคแหละไปรอแก้มือในใน เอฟ พี สอง ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆจากนี้ไปนะฮะทุกคน เราได้เห็นเวลานะครับอาจจะมีบางคนเนี่ยโผล่ขึ้นมาได้ดีก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปหวังอะไรมากมายกับ กับ เอฟ พี หนึ่ง ในวันนี้เพราะว่ามันค่อนข้างสวิง นะค่อนข้างสวิงในเรื่องของบางคนก็ไม่ได้ไม่ได้มุ่งเน้นที่จะไปกดเวลาอะไรเพราะรู้ว่ามันกดไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะฟังพยากรณ์อากาศมาก็เลยไม่เอาดีกว่านะฮะเราเห็นจอห์นเมียให้โผล่ขึ้นมาแล้วอาจจะดีขึ้นนะ เราเห็น Honda โผล่ขึ้นมานะฮะพอยส์ปากาโรแล้วก็มาร์คมาเกสนะครับเรียกว่าต่อหัวต่อท้ายกันมาเลยทีเดียวเนี่ย อันนี้มันก็ยังยังไม่ชัวร์นะครับยังยังบอกไม่ได้ว่า จะเป็นอย่างไรสำหรับมาร์คมาเกสเองหลายๆคนก็อาจจะเป็นห่วงเป็นใยว่าร่างกายเป็นอย่างไรบ้างนะครับหายไปสองสัปดาห์เนี่ย มาร์คมาเกสก็ไป ไปตรวจร่างกายมานะครับในวันพุธที่ผ่านมา ก็ยังคงเป็นบวกนะฮะ หมอก็บอกว่ามีพัฒนาการที่ดีนั่นแหละ แต่ในตัวนักแข่งเองเนี่ยมาร์คเขาบอกว่าแขนเขามันยังคงไม่มีแรงเทียบเท่ากับแขนซ้ายที่มันปกติอยู่ ดังนั้นตรงนี้เป็นถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงฮะ ลำพังการซ้อมการ test การอะไร อาจจะไม่มีปัญหาอะไรมากมาย แต่ถ้าจะต้องแข่งจริงๆเนี่ยยี่สิบเจ็ด รอบนะฮะที่นี่เนี่ย ดังนั้นมันก็การันตีไม่ได้นะครับว่าอาการล้าจากกล้ามเนื้อมันอาจจะอ่อนแรงเกินไปกล้ามเนื้อมันไม่สมสมดุลกัน แขนซ้ายนี่ปกติใช้งานได้ปกติแต่แขนขวาแล้วต้องเป็นแขนขวาที่ต้องคุมเบรกคุมคันเร่งเลยเนี่ยอันนี้ยิ่งยิ่งหนักกว่าแขนซ้ายอีกนะฮะดังนั้นก็ใจร่มๆกันไว้นิดนึงสำหรับแฟนของของมาร์คมาเกสนะครับแล้วก็แฟนๆของ Yamaha ก็เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าจะเรียงมานะฮะในช่วงกลางๆตารางเลย <laughs> เด็กถิ่นไปไหนฮะ แฟบก็ กดเวลาไม่ทันครับไม่ได้เอาไม่ได้เอา slick ลงไปกดด้วยมั้งก็คือเอาเอายางฝนอย่างเดียวนะ ดังนั้นก็ต้องรอดูนะครับว่าจะจะแก้มือกันกันอย่างไร เพราะว่าเห็นดิ้นเหลือเกินนะฮะในในช่วงสุดทางตรงเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยอันตรายเหมือนกันนะดังนั้นจับตาดู จับตาดูสองช่วงนี้ให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าพื้น track ยังยังไม่โอเคนะ ก็คือจับตาดูในส่วนของสุดทางตรงนี่แหละจะเข้าโค้งแรก คือเอาง่ายๆว่าติดกันเลยฮะ หลังจากนั้นก็พอผ่านโค้งโค้งแรกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นโค้งที่สามโค้งที่สี่ที่มันอาจจะคล้ายๆตัว S ตรงนี้แหละเห็นแกว่งๆกันเยอะแกว่งๆกันหลายคนอยู่เหมือนกันทุกคนนะฮะ อ่ะก็ยังคงเหลือเวลาให้แก้มือให้แก้ตัวกันอยู่นะครับทุกคนใจเย็นๆใจร่มๆกันไว้ก่อนนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูในภาพรวมนะครับว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรในในแต่ละ sector นะฮะก็เราได้เห็นนะครับว่าความยอดเยี่ยมของทางเด็กถิ่นเนี่ยก็ถือว่าแม้ว่าเขาจะไม่ได้เร็วที่สุดนะครับโยฮันซาโก้ แต่กับเพเรสที่ออกมานะครับมันทำให้แต่ละ sector เนี่ยเขาก็ออกมาทำทำทำได้ดีนะนั่นก็บ่งบอกนะครับว่าซาโก้เองก็เป็น นักแข่งที่มีความช่ำชองมีความเชี่ยวชาญใน layout ของสนามนี้ดีที่สุดอยู่แล้วล่ะเพราะว่า เป็นสนามในฝรั่งเศสบ้านเกิดของเขานะฮะ แม้จริงอยู่นะครับว่าแจ็ค มิลเลอร์จะเป็นคนที่ทำเวลาสูงสุดแต่นั่นก็คือเป็นเวลาที่มาจากยางยาง slick ครับก็คือมันมันพอเหมาะพอเจาะกันพอดีดังนั้นถ้าจะบอกว่าใครมาดีที่สุดนะฮะก็คงจะต้องยกให้โยฮันซาโก้นั่นแหละถ้าจะวัดกันโดยรวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะฮะ ซาโก้ด้วยศักดิ์ศรีของ เด็กถิ่นนะอาจจะได้เช็คอินในอันดับที่ดีๆก็ได้นะครับในค่ำคืนนี้ของ เอฟ พี สอง หรือแม้กระทั่งในการ qualify พรุ่งนี้ดังนั้นก็ติดตามนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตีโต้ระบาดมานะฮะทุกคนอ่านักแข่งหมายเลขห้าสิบสามครับตอนแรกผมผมก็คิดว่ามาสนามเดียวนะยังมามาอยู่ แล้วก็มีอาร์พิเลียที่อาจจะอันดับสวิงกันนะฮะเราไม่ได้เห็นลอเรนโซซาวาโดริเนี่ยทำเวลานำหน้าอเล็กซิสเอสปาการโรนะครับแต่คราวนี้ได้เห็นแล้ว นะ ได้เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่านักแข่งหมายเลขสามสิบสองเนี่ยจะดีได้ ต่อเนื่องแค่ไหนนะครับจนถึงคืนนี้ใน เอฟ พี สอง หรือเปล่าอันนี้ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับในส่วนของน้องใหม่ทั้งลูก้ามารินีทั้งบาสเตียนินี่ก็ยังถือว่าไปยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับในในเรื่องของการใช้ยางฝนในตรงนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลอะไรออกมามากมายเท่าไหร่นะครับทุกคนนะก็ลุ้นอยู่อย่างเดียวแต่แม้ว่าพยากรณ์อากาศจะบอกว่าฝนอาจจะหายไป แต่เราได้เห็นนะครับว่ามันก็ยังมีกลุ่มเมฆที่มันหนาอยู่ ดังนั้นก็ต้องลุ้นนะฮะว่าจะเป็นไปตามตามพยากรณ์ที่แจ้งไว้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่ามันแอบตกลงมาอีกเนี่ยโอ้โหคราวนี้ก็เรียกว่าชุลมุนวุ่นวายกันพอสมควรแล้วนะฮะก็ต้องวางแผนกันดีๆนะครับเรื่องของการใช้ยาง นี่ก็คือมันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับของ MotoGP ที่บางคนบางท่านลุ้นเหลือเกินว่าอยากให้ฝนตก ผมเข้าใจนะครับว่าคนคนที่ลุ้นอยากให้ฝนตกเนี่ยอาจจะไม่ได้แช่งว่าให้นักแข่งคนนั้นคนนี้ล้มหรอกจริงๆแต่ บางคนเขาอาจจะต้องการว่าอยากจะเห็นโมเมนต์ที่มันแตกต่างก็คือวิ่งสนามแห้งเนี่ยมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งใช่ป่ะ แล้วถ้าวิ่งสนามฝนตกเนี่ยเราอยากจะดูว่ากึ๋นของนักแข่งเนี่ยเฮ้ยคนนี้ก็เป็นของจริงไหมล่ะถ้าของจริงมันจะต้องวิ่งได้ทั้งแห้งทั้งเปียกนะเราอาจจะมีคำถามตรงนี้ตามมาเราอยากเห็นการแก้ปัญหาของทีมงานนะครับว่าเอาสมมุติว่าใน เอฟ พี หนึ่ง ฝนมา เอฟ พี สอง สนามแห้ง แล้วจะมีการเซตรถกันอย่างไร ก็คือมีข้อมูลในการเซตรถเนี่ยน้อยทุกคน จะเรียกว่าคนที่เอายางยาง soft ลงไปกดเวลาเนี่ยก็มีแจ็ค มิลเลอร์แล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยมันก็ยังยังถือว่าไม่ได้เก็บข้อมูลอะไรเลยนะฮะดังนั้นการที่ถ้าสมมุติว่า เอฟ พี สอง มันมันมันพื้น track มันแห้ง นั่นหมายความว่าทุกคนต้องเอายางยาง slick ลงไปกด บางคนหรือว่าแทบจะทุกคนเนี่ยก็จะอยู่ในกระบวนการเก็บข้อมูล นะครับแล้วก็อาจจะมาใส่จัดหนักกันในช่วงประมาณสี่นาทีห้านาทีสุดท้ายเพื่อที่จะกดเวลาเอา คิว สอง สำรองไว้ก่อน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเผื่อไว้นะฮะเผื่อว่า วันพรุ่งนี้มันก็มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกไงแล้วมันจะไปตกตกเอ่อตกตรง เอฟ พี สาม หรือเปล่าอันนี้มันก็ยังไม่ชัวร์ไงดังนั้นในใน เอฟ พี สอง วันนี้จะเป็นอะไรที่วัดกึ๋นทั้งนักแข่งและทีมช่างผมบอกไว้เลยฮะทุกคน จะเป็นอะไรที่เรียกว่า คืออาจจะสลับไปสลับมานะฮะข้อมูลเรื่องของการใช้ยาง slick ก็มีน้อยก็ต้องจัดตรงนี้แล้วก็เวลาก็จะต้องกดเอาละสิฮะดังนั้นห้ามพลาดนะครับผมเข้าใจว่าหนึ่งทุ่มเนี่ยทุกคนน่าจะเสร็จสิ้นภารกิจทุกสิ่งอย่างแล้วล่ะหนึ่งทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ MotoGP ลงสนามในรอบ เอฟ พี สอง Fox Sport เอช ดี หรือว่า Fox หนึ่ง ก็ชี้ช่องทางให้แล้วแล้วก็อีกสักประมาณสักสี่ทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างคงเสร็จทุกคนก็น่าจะได้ชมคลิปรายการที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างใน เอฟ พี สอง เนาะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คืนนี้สวัสดีทุกคนครับ